เอาคือใส่ข้างเดียว ใส่อีกข้างหนึงโอ้เก่งเก่งเก่ง สิไปใส่สิออกไปข้างนอกซะบ่ลูกฮะคันว่าออกไปข้างนอกนี่ใส่รองเท้าถ่าเลยเนาะอะเต้นก็ลูกเต้น
บ่บ่นายนายลูกอะ เต้น
Nine nine nine.
อะเต้นก่อน
Nine nine nine. Nine nine nine. Nine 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 nine.
เต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนแหน่ลูกแล้วจริงๆเจ้าจริงใจเอา
Nine nine nine.
นายนายจังได๋มื้อนี้บอกให้เต้นคือบอกนายนายลูกอะเต้นตัวลูกโจ๊ะปึ้มโจ๊ะ
Nine nine.
อีหล่าว่าอยากเต้นซะบ่มื้อนี้ว่าอยากออกกำลังกายบ่ลูกติ
Nine nine.
กับสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าพร้อมน้องเอลีน่า
Nine nine.
นายนายจังได๋นายนายนี่ภาษานอร์เวย์คันภาษาบ้านเฮาก็แปลว่าไม่ไม่เนาะ
Nine nine.
นายนายให้หยังสวัสดีค่ะแม่ลูก
Nine nine.
เอาคือว่าจังซั่นสวัสดีค่ะก่อนอยากออกไปข้างนอกบ่ฮะอีหล่าอยากออกไปย่างเล่นข้างนอกบ่คันอยากไปย่างเล่นข้างนอกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะบ่น้ำลูกสวยๆเอาสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆ มื้อนี้เนาะจ้าสาวแหล่ก็อยากอ่ากราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจ้า
Nine nine.
ที่เป็นห่วงน้องเอลินาเนาะเมื่อวานนี้ที่สาวแหล่ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วบัดที่นี้อ่า เอฟซี
Nine nine.
หลายท่าน <laughs> ก็แนะนำว่าเวลาน้องล้มจังซี้ให้น้องลุกขึ้นเองแม่บ่ต้องไปซอยสาวแหล่ก็ต้องกราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้าต่อไปคันน้องล้มข้างนอกเนาะคันพาลูกออกไปย่างเล่นคันน้องล้มสาวแหล่ก็สิบ่อุ้มน้องขึ้นมาแหละจ้ะและอีกอย่างนึงเนาะเอ่อสาวแหล่ก็ขอขอบคุณอีกรอบนึงเด้อจ้ะกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นห่วงน้องเอลินาย่านน้องเอลินาล้มแล้วก็ย่านเอ่อเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับไม้ที่สาวแหล่เสียบไว้อยู่ต้นสตรอเบอรี่เนาะที่สาวแหล่เฮ็ดเป็นสัญลักษณ์งวดหน้าคันสาวแหล่พาลูกออกไปข้างนอกอีกสาวแหล่สิเอาไม้ออกก่อนนะจ๊ะเพราะว่าคือว่าแล้วเนาะแล้วก็นั่นคลิปที่ว่าที่สาวแหล่ซูซูมเข้ามาใกล้ๆน่ะน้องล้มอีกหม้องนึงจ้ะบ่ได้ล้มใกล้ไม้ดอกจ้ะแต่ว่าสาวแหล่น่ะซูมซูมวิดีโอขึ้นมาซูมให้มันเอ่อเห็นหน้าน้องชัดๆแต่ว่าน้องล้มอีกทางนึงแล้วก็ไม้สตรอเบอรี่อีกอยู่อีกทางนึงเนาะมันบ่ใกล้กันจ้ะแต่ว่าสาวแหล่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เอ่อเป็นห่วงน้องเอลินาเป็นห่วงความปลอดภัย
Nine nine.
ของน้องเอลินากับ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะแล้วก็เอ่อสาวแหล่บ่ได้เครียดบ่ได้อิหยังเด้อจ้ะกับเอ่อทุกๆท่านที่มาคอมเมนต์เกี่ยวกับย้านน้องเอลีน่าล้มใส่ไม้แล้วก็บอกเกี่ยวกับว่าคันเวลาน้องล้มให้น้องลุกขึ้นมาให้ช่วยเหลือตัวเองแต่สาวแหล่กลับดีใจอีกต่างหากจ้ะที่เอ่อมี เอฟ ซี คอยเป็นห่วงแล้วก็คอยเอ่อให้คำแนะนำสาวแหล่เนาะบางเทื่อสาวแหล่อาจจะบ่ระมัดระวังบ่ระมัดระวังเพราะว่าอุบัติเหตุมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนาะจ้ะสาวแหล่ก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณจ้าต่อไปสาวแหล่สิดึงไมค์ออกก่อนขอบคุณค่ะมื้อนี้อยู่กันสองคน <laughs> เดี๋ยวสาวแหล่สิมาล้างถ้วยกันจ้ะพี่น้องแล้วก็สิให้น้องเอลิน่าเล่นอยู่ผู้เดียว <laughs> เดี๋ยวสาวแหล่ตั้งกล้องใหม่ก็ได้จ้ะ
ข้างนอกบ่ลูกกันออกไปข้างนอกใส่รองเท้าก่อนจ้ะนะลุกขึ้นใส่รองเท้าแล้วลูกแล้วคันสิไปข้างนอกใส่รองเท้าลูกใส่รองเท้าถามแม่เด้อแม่ล้างถ้วยกันเด้อ Yes ตัวจ้าตัวอืมใส่รองเท้าลูกใส่รองเท้าคนเก่งแม่จ๊ะอีหลาสิไปข้างนอกบ่เอลิน่าสิไปข้างนอกบ่คันไปต้องใส่รองเท้าถามแม่เด้อเดี๋ยวแม่พาออกไปย่างเนาะอืมเก่งเก่งใส่ได้แล้วข้างนึงเก่งรองเท้ามันล่มอีกข้างนึงนะหยิบขึ้นมาลูกหยิบขึ้นมาแล้วคนเก่งแม่จ๊ะอืมหยิบขึ้นมาลูกหยิบขึ้นมาเก่งอ้าว <laughs> นี่คือน้องอยากออกไปข้างนอกจ้ะ <laughs> สาวแหล่บอกให้ลูกใส่รองเท้าถ่าเพราะว่าตอนนี้สาวแหล่กำลังล้างถ้วยเนาะบอกให้นั่งใส่รองเท้าถ่ากันอยากออกไปข้างนอกนางก็เลยเฝ้าใส่รองเท้าจ้ะใส่เสียแล้วบ่ลูกโอ้เก่งเก่งตบมือก่อนเก่งวะตบมือเก่งเก่งเต้นน้ำกันอยากออกไปนอกจริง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 อ้าวอ้าว
ใส่มือแม่ลูกใส่มือเล่นบ่บ่ใส่ตีนจริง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  ใส่มือเด้อค่ะใส่มือ เก่ง ฟ้อนให้จังไดเต้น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 ตะจริงจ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 ะ ใส่แอวน้ำใส่แอวน้ำ ใส่ผู้เฒ่าย่างเฮ็ดจังไดก็ลูกอ้าว อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นเด้ออีหลาคนเก่ง อีหลาต้องหัดลุกขึ้นเองเด้อเอลิน่า ลุกขึ้นลูกอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บรองเท้ามันคู่ใหญ่โพดบ่ <laughs> ลุกขึ้นยากบ่โอ้เก่งนั่นล่ะต้องหัดลุกขึ้นเอง อาใส่แอวให้แม่เบิ่งดู ใส่แอวให้แม่เบิ่งแหน่อ้าว มันเกะกะเนาะเดี๋ยวแม่เอาขึ้นให้ มาเต้นใส่แอวกันจริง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  เต้นจังไรวะแม่เต้นบ่เป็นเอลิน่ามาเต้นให้แม่เบิ่งได้เร็ว พี่มาเต้นพี่มา พี่มา มาเต้นใส่กล้องเต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่มา มา เร็วๆคนเก่งมาเต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งเร็วพี่กล้องโทรศัพท์อยู่พี่ กล้องอยู่พี่มา มาหาแม่จ๋ามามาเต้นพี่มา มาเร็ว มามาเร็วๆเอลิน่าคนเก่งเร็วๆเร็วๆมา มาเต้นพี่มาจึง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  มามาเต้นพี่มา อาเต้นไว้ที่นี่ เต้นให้แม่เบิ่งดูเต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำลูกอาเต้นยังไงจึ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 งแล้ว เต้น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 
Nine nine.
นายนายจังไหนแม่ให้เต้นน่ะ บ่นาย นายตัวลูก
Nine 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 nine.
แม่บอกให้เต้นน้องบอกว่าไม่ไม่ว่าซั่นภาษาโนอร์เวย์ก็นายนายเนาะ
Nine nine.
เฮ็ดจังไดก่อนนายนาย
Nine nine nine.
บ่บ่นายนายลูกอะ เต้น
Nine nine nine.
อะเต้นก่อน
Nine nine nine. Nine nine nine. Nine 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 nine.
เต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนแหน่ลูกเร็ว ไปข้างนอกบ่กันไปเต้นก่อนโจ๊ะตึงโจ๊ะตึงใส่เอวน้ำโจ๊ะตึงโจ๊ะตึงโจ๊ะตึงจึงโจ๊ะตึงจึงจึงโจ๊ะจึง ใส่เอว
Nine nine nine.
นายนายจังไดมื้อนี้บอกให้เต้นคือบอกนายนายลูกอะเต้นตัวลูกโจ๊ะปึ้มโจ๊ะ
Nine nine.
อีหล่าว่าอยากเต้นซะบ่มื้อนี้ว่าอยากออกกำลังกายบ่ลูกติ
Nine nine.
อ้าวคือว่าจั่ง ซั้น
Nine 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 nine.
อ้าวเต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ลูกเร็วเร็วเร็วส่ายเอวให้เบิ่งแหน่เร็วส่ายเอวให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ลูกโอ้ยอีหล่าสิให้แม่เล่นนำบ่อ่ะเต้นก่อนซั้นนะจึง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 จะจะไปไสไปไสมาพี่น้ามื้อนี้น้องบ่ยอมเต้นจ้ะน้องบ่ยอมออกกำลังกาย <laughs> เพราะว่าน้องอยากออกไปข้างนอกนะจ้ะบ่อีหล่าอยากออกไปข้างนอกบ่จ้าบ่มาเต้นก่อนมาน้าเร็วๆผู้ใดเต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งแม่สิพาออกไปข้างนอกเร็วฮะอีหล่าว่าจั่งใดก็ลูกมาแม่มาแม่น้าจ๋าเอามามาบ๊ายบาย เอฟ ซี ก็ได้มาสนะมาเอลีน่ามาบ๊ายบายก็ได้อีหล่าบ่เต้นก็บ๊ายบายมามาบ๊ายบายก็ได้สนะแม่สิพาออกไปข้างนอกก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่นี่ด้วยจ้ะเพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไปมีแฮงเลี้ยงลูกต่อไปจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายน้องฟ้าบ๊ายบายแล้วฟ้าปิดคลิปเลย